สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น CATERPILLAR รุ่น สามหนึ่งสอง D Dog นั่นเองนะตัวนี้นะครับอ่าเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเจ้าตัวรหัส D Dog ของตระกูล CATERPILLAR เนี่ยเขาจะหมายถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านะฮะและก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีประหยัดมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะสเปคนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับสเปคลายยักษ์แบบนี้นะครับผมนี่ลายหัวกระแทกนะฮะสวยๆหล่อๆเลยนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆลุยใช้งานก่อสร้างก็ได้นะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็มีหนำซ้ำลุยงานลงเลลงบ่อก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคใบแท็กใหญ่ด้วยนะครับนี่สเปคดีมากใบแท็กใหญ่ลายแย็กนะครับโอ้โหจัดเต็มดีมากเลยนะตัวนี้ครับนี่บุ้งกีสวยๆนะฮะตะขอยกน้ำหนักที่บุ้งกีแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตามสายรถขุดของญี่ปุ่นเลยนะครับนี่สวยๆนะครับช่องเก็บของมีติดมาให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับนี่เปิดดูปั๊มมันก่อนเลยนะครับในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะฮะก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่แห้งกริบเลยนะครับหล่อๆสวยๆนะครับอ่าขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อยดีกว่านะครับนี่นะฮะขึ้นไปด้านบนนะครับสภาพหน้าตาด้านบนของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่หลังคาสวยฝาคงฝาเครื่องสวยนะตัวนี้นะครับนี่ชุดมอเตอร์สวิงแพร control จะอยู่ตรงกลางเอวแบบนี้เลยนะครับ ครับ อ่าก็มาแห้งๆสวยๆดีมากๆเช่นเดียวกันสายเสริงโอลงโอลิงไม่มีรั่วซึมนะครับอ่ะเปิดฝาเครื่องยนต์ดูกันนะครับนี่ชึบ อ่าเปิดเลยนะครับ อ่านะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะตามสายรถขุด สิบสอง ตันทั่วไปเลยนะครับและก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR รหัส C สี่จุดสอง นั่นเองนะตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง standard เครื่องมาตรฐานเลยนะของเจ้าตัว CAT สาม สอง D คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ แห้งๆสวยๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยๆหล่อๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูในส่วนของสภาพแผงหม้อน้ำของเขากันบ้างนะครับ นี่นะฮะรอบคันเนี่ยสวยนะฮะสภาพด้านหลังสวยตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะครับอ่ะเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนะครับเชฟนี่ สวยๆนะฮะแผงหม้อน้ำไม่มีทะลุไม่มีเสียหายนะครับและที่สำคัญมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อหยุดหน้างานหลายวันนะก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับเป็นการ save แบตของเราไม่ให้แบตรั่วไหลนั่นเองนะครับนี่สวยมากนะฮะด้านข้างมีที่วางรองเท้ามาให้ด้วยนะครับถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรถค่อนข้างดีนะตัวนี้นะครับนี่สวยมากนะฮะภายในนะฮะตรงฝ่าเท้านะครับจะมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะตัวสลับ control นะครับก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถมาสลับ control ตรงนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับโอเคเข้าไปด้านในกันนะครับนี่สวยๆนะฮะหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดเลยนะตัวนี้นะครับโอเคลองนั่งดูนะครับ นี่ feeling ก็จะประมาณนี้พวกแอร์การทำความเย็นนะฮะก็เรียกได้ว่ามาเย็นพร้อมใช้เลยนะตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยงานบ้านเราได้เลยโอเคเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปง test ปั๊มกันนะครับ นี่นะฮะ อ่าลอยได้นิ่มๆสบายๆชิลๆนะครับตัวนี้นะครับปั๊มยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ control ต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ครบดีปกติเลยนะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมลุยนะครับนี่ ขึ้นลงบุ้งกีความหงายบุ้งกีนะครับได้ปกติดีหมดเลยอ่ะมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้านะฮะถอยหลังนะครับนี่ปิดตัวทีละข้างนะครับนี่ไปนิ่มๆนะเรียกได้ว่าในส่วนของตัวเดินเองเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติและก็สู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยสำหรับเจ้าตัว สามหนึ่งสอง D Dog คันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการรับเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง D Dog คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เรียกได้ว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะในส่วนของเครื่องปั๊มตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยที่สำคัญสเปคดีมากๆนะตัวนี้นะครับทั้งลายแย็กเอยใบแทรคใหญ่เอยนะฮะมีมาให้พร้อมทั้งสองแบบเลยก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง D Dog คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี